ชื่อไหน ธีรธารา โนวะ ครับ ผมเป็นเด็กอารมณ์ดี เลี้ยงง่าย สวัสดีครับทุกๆคน ขอบคุณครับที่เข้ามาชมใน อืม เออบอกเข้ามาชมเยอะๆแล้วลูก เออ
เอ็นดูผมหน่อย
เอ็นดูผมหน่อยผมจะช่วยพ่อ หาตัง ค่านม สวัสดีครับ